มหานครออนไลน์ฮิต
เอาละครับผ่านไปนะฮะในช่วงของมหานครออนไลน์ฮิตนะฮะวันนี้ก็เป็นฮักหลายจนโง่จากน้องตรีชัยณรงค์นะตอนนี้ใครที่ได้ยินเสียงแล้วนะฮะหรือว่าใครที่เป็น FC นะตอนนี้ทยอยเข้ามาแล้วนะตอนนี้น้องตรีมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะเข้ามาส่องและอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะฮะแล้วตอนนี้พร้อมแล้วนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องตรีชัยณรงค์ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หมี
สวัสดีครับน้องตรีครับ โอ้โหขอบคุณมากเลยที่เข้ามาพูดคุยกัน
ผมต้องขอบคุณทางคลื่นมากกว่าที่ให้โอกาสศิลปินตัวเล็กคนนี้ได้มาเยี่ยม
ครับ โอ้โหแบบ
นะครับที่สถานี
ไม่ได้เจอกันนานมากนะผมจำได้ล่าสุดแบบโอ้นู่นกีฬาสีเลย
นานมากนานมาก ใช่ครับอันนั้นคือครั้งแรกที่ได้เจอเนี่ยเลยครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบ
แล้วนั่งคุยกันตลอดทางเลยได้แลกเปลี่ยนความคิดกันตอนนั้น
ใช่ใช่ ครับตอนนั้นแบบตอนนั้นตรีเนี่ยก็คือแบบมี FC เยอะมากเลยแบบ
โอ้พอใช้คำว่าพอมีดีกว่า
เอานะอย่าถ่อมตัวนะครับ
<laughs>
ชาวคณะของเราเยอะมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่วันนี้เราได้มาคุยกันจริงๆนะฮะวันนี้ก็อยากจะขออนุญาตนะมาคุยกับน้องตรีชัยณรงค์นะอีกหนึ่งมุมนะที่บางทีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยบางทีแบบยังไม่ได้แบบรู้จักจริงๆนะฮะเพราะว่าโอ้โหน้องเขากว่าจะมาสำเร็จจนเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหผ่านอะไรมาเยอะมากนะสุดๆนะฮะผมบอกชื่อเพลงก่อนนะครับฮักหลายจนโง่นี่น้องตรีชัยณรงค์
ครับผม สุดๆครับ
เพลงนี้พี่ชอบตอนท่อนสุดท้ายมากเลยที่เอื้อนลมอ่ะ
อ๋อ
โอ้เพลงนี้สุดมากเลยนะฮะแล้วต้องบอกด้วยนะครับเพลงน้องตรีเนี่ยนะครับยังติดชาร์ตอยู่คือตั๋วได้แต่กูนี่แหละนะอยู่ในฮิตที่14นะฮะก็คืออยากจะแนะนำเพลงหลากหลายเพลงของน้องตรี
ขอบคุณครับผม โอ้โห ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีมากๆแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะมาคุยถึงเพลงใหม่แต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้น้องตรีทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็มีทำร้านอาหารครับมีทำร้านอาหารที่อยู่ที่โพธารามครับผมแล้วก็รับยังรับงานคอนเสิร์ตอยู่เรื่อยๆครับผม
ครับ ครับ เหมือนเดิมเลย นะฮะผมไปดูมาว่าโอ้โหตารางเดือนนี้นี่แน่นมากครับตรี
เออ พอมีครับแต่ก็ยังมีคิวว่างอยู่นะครับ
ครับผม
ติดต่อเข้ามาได้ครับผม
จ้างได้ครับจ้างได้ นะฮะพี่ถามนิดนึงนะว่าตอนนี้เรื่องของการฝึกซ้อมส่วนตัวเป็นยังไงบ้างครับตรีครับ
<laughs> ครับ วิธีการซ้อมของตรีโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการเวลาเรา ขึ้นรถไปเงี้ยครับเราไม่ค่อยมีเวลาได้ซ้อมอยู่ที่บ้าน
ครับ
นะครับก็ใช้วิธีการฟังแล้วก็ร้องอยู่บนรถอะไรเงี้ยครับร้องร้องไปวิธีการแกะบางทีก็
ครับ
การแกะเพลงของตีบางทีก็ตลกเหมือนกันนะฮะ
ยังไงครับ
คือต้องเอาไปร้องบนเวทีบางทีแกะไม่หลุดสักทีเนี่ย
เดี๋ยวเอาร้องโชว์บนเวที
ต้องเอาไปร้อง ใช่ครับร้องให้มันผิดผิดไปเลยแบบผิดผิดถูกถูกไปแล้วพอมัน
อย่างนี้เลยเหรอ
ผิดครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะได้เลย
<laughs> คือ
<laughs> อันนี้คือ
ลงสนามจริงเลย
ใช่ต้องลงสนามจริงไปก่อนให้มันผิดก่อนผิดเป็นครูก่อน
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นได้เอง
ครับเอ้ยแปลกมากเลยนะฮะนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวเลยนะว่าพี่ตรีของเราเนี่ยนะฮะก็คือมีการฝึกซ้อม
ครับผม ครับผม
พี่ถามนิดนึงนะฮะว่า ถ้าย้อนกลับไปตอนแรกเนี่ยตอนที่น้องประกวดเนี่ยคือคิดว่าอะไรที่ทำให้เราเป็นตรีชัยณรงค์ในทุกวันนี้ย้อนไปเวทีแรกๆเลยศึกวันดวลเพลงเลย
ครับ ศึกวันเพลงเหรอครับ
สมัยนู้นเลย
อะไรที่ทำให้ตีเป็นตีในวันนี้
จนมาถึงทุกวันนี้เป็นตรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับ
ผมคิดว่าหนึ่งก็ที่เราเป็นเราแบบนี้ครับตีก็เป็นคนแบบเนี้ยตีเป็นคนแบบซื่อๆตรงๆนะครับแล้วก็ใครรักตีตีก็รักคนนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ไม่ลืมคนที่คอย
ครับ ครับ
support หรือเดินเดินมากับเราหรือคอยประคับประคองเรามานะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแรงผลักดันจากข้างหลังในเรื่องราวของชีวิตที่มันทำให้เราต้องดิ้นรน
ครับ
นะครับผมแล้วก็ เราไม่โกหกในความฝันของตัวเองว่าเราอยากจะเป็นนักร้องเราก็ต้องสู้กับมันให้มันเต็มที่
อืม ครับ
จนกว่ามันถ้ามันไม่ได้จริงๆค่อยว่ากันแต่พอดีโอกาสมันได้
อืม
ก็ถือว่าต้องขอบคุณครับ
ตอนนั้นน่าจะ17สมัยใช่ไหม
ใช่ครับผมแพ้สมัยสุดท้ายใช่
อ่านะครับ ครับ17สมัยไม่ธรรมดาแล้วก็ได้มาเข้าแกรมมี่โกลด์
ครับ
นะครับแล้วก็พอมาอยู่แกรมมี่โกลด์เนี่ยนะฮะชีวิตเปลี่ยนไหมครับตี
เปลี่ยนครับพี่เปลี่ยนเหมือนเราได้
ครับ
ของขวัญชิ้นใหญ่ที่มันเป็นความฝันที่เรารอคอยมานานแสนนานมากๆว่าคือตั้งแต่ผมพูดในรายการแล้วว่าการได้เป็นนักร้องแกรมมี่โกลด์เนี่ยได้ใช้นามสกุลแกรมมี่โกลด์เนี่ยมันโก้มันเป็นความฝันของเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง
ครับ อืมสุดสุดมากเลยนะอืม
ใช่ครับ ผมมองว่ามันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับผมชีวิตผมเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ผมได้ก้าวขาเข้ามาอยู่ในบ้านของแกรมมี่โกลด์แล้ว
ครับ อืม คือพี่ตอนที่คุยบนรถทัวร์ด้วยกันจำได้ไหมว่าน้องตรีพูดถึงความลำบากในช่วงที่ไปประกวดไอ้ 17ครั้งนั้นอ่ะ
ใช่ครับพี่ ใช่ ใช่ครับ
ครับคือ
คือ
อืมอืม
ลำบากมากมันไม่ใช่ว่าลำบากอย่างเดียวครับคือมันมีทั้งการรอคอยมันมีทั้งเรื่อง การเดินทางที่มันเราเองต้นทุนของเรามันไม่ได้แบบไม่ได้หนาเหมือนของคนอื่นอะไรเงี้ยครับมันต้องแบบคิดเยอะมากว่ามาเดินทางมาเนี่ยเราจะต้องใช้เงินกี่บาทเราจะต้องไปอยู่ตรงไหนจะกินอะไรจะทำอะไรคือต้องคิดให้ดีมาก
ครับ คือตอนนี้ถ้าใครเป็น FC เห็นพี่ตรีจะมองไม่ออกภาพสมัยนู้นเลย <laughs> ว่าโอ้โหพี่ตรีแบบขึ้นทีแบบมีแบงค์เป็นแบบนกยูงอะไรอย่างนี้เลยนะแต่สมัยก่อนคือเขาฝึกมาหนักมากเขากว่าจะมาเป็นทุกวันเนี้ย
ๆครับ
พี่อยากรู้ว่าช่วงที่ตรีเนี่ยลำบากที่สุดในชีวิตเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยบอกตัวเองว่ายังไงบ้าง
เคยผมเชื่อว่าทุกคนเคยท้อผมเชื่อว่าทุกคนเคยเหนื่อยแล้วก็ร้องไห้
อืม ครับ
อันเนี้ยเป็นเรื่องของปกติเลยของธรรมชาติที่มนุษย์จะเป็นนะครับ
ครับ
แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราท้อแล้วเราถอยไม่สามารถถอยได้เลยก็คือ คนที่อยู่ข้างหลัง
ครับ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่โดยเฉพาะแม่เนี่ยนะครับผมเราแค่รู้สึกว่าเราอยากให้ครอบครัวเรากลับมาลืมตาอ้าปากได้เหมือนเดิม มันไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราจะกินอะไรหรือว่าแม้กระทั่งเราจะกินหมูกระทะเนี่ยเราจะต้องเก็บตังค์
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่
โอ้โห
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ
ครับ
นั่นแหละคือแรงผลักดันที่ทำให้เรารู้สึกว่าท้อแต่เราถอยไม่ได้
อืมคือเราต้องทำให้ชีวิตครอบครัวดีเราให้ดีให้ได้
ใช่ครับ
โอ้โหก็คือครอบครัวเป็นแรงผลักดันนั่นเอง
ถูกต้องครับ
นะครับโอ้ฟังแล้วขนลุกนะฮะว่าพี่ตรีที่เราเห็นทุกวันนี้คือกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คือพี่อยากให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่บางทีแบบไม่ใช่ง่ายนะกว่าจะมาเป็นทุกวันนี้แบบโอ้โห
โหพี่ผมเคยแม้กระทั่งแบบว่า
ฝึกหนักมาก เออเออยังไง
ตอนนั้นผมอยู่พัทยาใช่ไหมครับแล้วว่าผมเช่าห้องอยู่ห้องเช่า
ครับ
ในพัทยาทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า
ครับ
คือราคามันถ้าห้องดีๆก็แพง
ครับ
ก็หลัก4-5 พันอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมเช่าห้องละ1,000น้ำไม่มีอาบห้องน้ำก็ ใช้เข้าได้ถ่ายเบาได้อย่างเดียวถ่ายหนักไม่ได้เพราะว่าน้ำมันอาบไม่ได้มันเป็นน้ำสนิมผมก็ต้องอาศัยไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ไปอาบน้ำ5
อืม ครับ
บาท10 บาทเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็ไปทำงานเวลาจะกินข้าวทีนึงนะตอนนั้นก็คือแบบ จะกินอะไรก็ต้องคิดให้มันดีๆว่า
อืม
เราจะ ต้อง balance เงินให้ดีไปนอนบางทีก็ มันร้อนอ่ะพี่มันร้อนมากๆเพราะว่าพัดลมเราอยู่ชั้นบนใช่ไหมครับ
ครับ
10 โมงเนี่ยก็นอนไม่ได้แล้วเพราะเราเข้างานดึก
อืมอืมอืมครับ
เลิก งานก็เกือบเช้าอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีก็ไปนอนอยู่ริมชายหาดก็มี
โอ้โหคือหนักมากเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
คือถามอีกนิดนึงทุกวันนี้ภูมิใจไหมวันนี้แบบมาถึงจุดๆนี้ภูมิใจในตัวเองไหม
ภูมิใจนะครับผมภูมิใจในตัวเองตรงที่ว่ามันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จดีมากเท่ากับคนอื่นแต่ผมรู้สึกว่า สิ่งที่เราได้มากับสิ่งที่เราได้รับอะไรเงี้ยมันเป็น เราโอเคกับมันมากๆเลย
ครับ
ครับผม
คือดูชีวิตตรีแล้วแบบได้แรงบันดาลใจมากแบบมันแบบคือพอเราคุยกันแล้วเราจะรู้ว่าเบื้องหลังเขาว่าเขาฝึกหนักมากคือเขาแบบไม่ใช่แบบอยู่ๆมามีชื่อเสียงมีไฟส่องไม่ใช่คือผ่านกระบวนการแบบมาเยอะมาก
สุดๆครับจริงๆโดยอย่างเช่นเวลาที่พ่อหรือครูเนี่ยคำทางให้กับเราผู้ใหญ่เนี่ยคำทางให้เรากับเราอะในแต่ละอัลบั้มที่จะออกมาอย่างเช่นไม่เคยเรียนเต้นก็ต้องได้เรียนแล้วเรียนหนักมากตอนเรียนเต้นอ่ะ
ครับ อือหือ
<laughs> แล้วผมแบบเออเรามีพื้นฐานการเต้นในการเป็นแดนเซอร์แต่เราเต้นลูกทุ่งไงครับแต่เนี่ยต้องไปเรียนแนว
ครับ
street
โอ
โห้พี่แบบโห
ครับมันฝึกหลากหลายมาก
สุดๆช่วงเรียนช่วงทำปอนปอนออนสตาร์คือแบบโห
อ่า ครับ
คือนั่นแหละครับอย่างที่เฮียบอกว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ศิลปินทุกคนไม่ได้คนที่มีโอกาสที่วิ่งเข้าหาได้ง่ายๆอันนี้ก็คือถือว่าโชคดีแต่บางคนที่มันต้อง
อ่าโชคดี ฝึกมาจริงๆนะฮะ
ฝึกใช่ครับต้องเดินเข้าไปหามันอะไรเงี้ยต้องสู้กับมันจริงๆก็มีจริงเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่กำลังฝึกฝนอยู่
ครับ อืม ที่เป็น FC น้องตรีนะฮะแบบโอ้ต้องฝึกต้องเอาจริงจังเลยทีนี้เรากลับมาขออนุญาตไปเร็วนิดนึงกลับมาที่เพลงใหม่บ้างคือ
ครับ ครับ ครับผม
ร้องเศร้ามาตลอดช้ำมาตลอดวันนี้ขออนุญาตเป็นเพลงที่แบบน่ารักบ้างมีชื่อว่าเพลง
ก็อยากจะมีครับ
ก็อยากจะมีพูดถึงอะไรครับ
ก็อยากจะมีก็คืออยากจะมีใครสักคนที่คอยเป็นห่วงคอยถามว่ากินข้าวหรือยังคอยโทรหาคอย
ครับ
บอกฝันดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออยากจะมีแฟนกับเขา
อ่ะ อันนี้ชีวิตจริงหรือเปล่าครับตรีครับอันนี้ความรู้สึกจริงๆจากใจหรือเปล่าครับตรีครับ
<laughs> มีบ้างมีบ้างพี่มันก็มีบ้างมีบ้าง
ครับผมใครเป็นคนแต่งคำร้องทำนองครับ
อ่าผมลืมครูเพลง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
แต่ว่า เดี๋ยวนะโทษทีโทษที แต่ว่าคนคุมร้องก็คือพ่อครับคือครูสลา
ครับ อ๋อนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้นะครับ
ใช่ ลืม
อ๋อพี่ชนชาติปะครับแล้วก็เรียบเรียงพี่จินนี่ภูไทย
ใช่อาจารย์ใช่ครับใช่อาจารย์จินนี่ทำดนตรีใช่ครับ
อ่า ครับผมนะฮะก็เรียกว่าโอ้โหเพลงนี้น่ารักมากเลยนะตอนแรกที่เห็นเนื้อเพลงเนี่ยตรีรู้สึกยังไงครับ
อ่า ผมก็มองว่าเอ้ย มันน่ารักเนื้อหามันน่ารักดีก็อยากจะมีอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพอได้ฟังอาไกด์ทำนองก่อนนะครับเฮ้ยน่ารักดีว่ะเพลงแต่ก่อนเราก็มีแต่เพลงช้าๆ
อ่าอ่าอ่า ครับ อ่าช้าช้าซึ้งซึ้งอกหักแบบโอ้โห
เศร้าๆเลยอ่ะเออเพลง
ตัวได้แต่กูนี่แหละอะไรเงี้ยเออ
เออฮักหลายจนโง่อะไรเงี้ย
เอออะไรเงี้ย
คือเออพอมาเพลงนี้เออได้ผ่อนคลายกับเขาบ้างไว้ไม่ต้องตึงมากเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองจะแตกแล้ว
ไม่ต้องเครียดมาก
<laughs> ใช่ใช่
แล้วเชื่อพี่ไหมพี่ไปดู MV คอมเมนต์น่ะแฟนแฟนตรีบอกโอ้โหแบบดีมากเลยดีมากเลยลูกเออ
มันน่ารักมันน่ารักมันค่อนข้างฉีกอยู่เหมือนกัน
ใช่แบบเห็นร้องแบบช้ำมานานมากสมหวังสักทีมีแฟนกับเขาสักที
เออ
FC ดีใจแบบอ่านแล้วพี่ก็เอ้ยเออน่ารักดีนะครับแล้วก็เพลงนี้นี่อัดนานไหมครับ
พอสมควรครับพอสมควรแต่ว่าด้วยความว่าเราก็มีเวลาเราได้ฟังไกด์ก่อนแล้วก็มีโอกาสได้ทำการบ้านก็เลย
ครับ อืม
ด้วยความว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ อ่า มันเป็นเพลงอารมณ์น่ารักน่ารักอยู่แล้วครับ
ครับอ่ะจีบจีบอ่อนๆจีบจีบอะไรเงี้ยเออเออเออ
ใช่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 ครับก็ไม่นานมากเท่าไหร่แต่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ครับท่อนไหนที่รู้สึกว่าเอาเรื่องครับตี
ครับผม อ่า ฮุกเลยครับ
อืม
ด้วยความว่าจังหวะมันเป็นมันไม่ได้เร็วมาก
เออเออจังหวะมันมีเดียม
แล้วมันก็ไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้ช้ามากใช่ใช่ใช่มันต้องร้องให้มัน
ช้ามากมันจะโยนโยน เออเออเออมันลงห้องเหรอ
หนึบ ใช่ครับร้องให้มันหนึบ
อ่าเอาอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวให้ตรีลองร้องสดเลยดีกว่า
โอเค
ท่อนฮุกเลยครับผมนะ
ก็อยากสิมีแบบว่าคนโทรปลุก ก็อยากสิหยุดกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นจังหวะ
<laughs> มันต้องแบบลงห้องพอดีตึบตึบ
ใช่ครับโยนโยนใช่ครับ
เออนะครับแล้วก็ใช้เวลาอัดนานไหมเพลงนี้
ก็ประมาณ2-3 ชั่วโมงอยู่นะครับ
ครับ
ครับเพลงนี้
ก็ถือว่าโอเคนะไม่นานมากเออนะ2-3
ครับผม
ชั่วโมงแล้วก็
ด้วยความว่าสมัยนี้
ครับ
มันไม่เหมือนสมัยก่อน
อ่า
ในวิธีการอัดเพลงถ้าเป็นศิลปินในรุ่นกับรุ่นก่อนศิลปิน
ครับ
ลูกทุ่งรุ่นก่อนๆก็ห้องอัดเขาจะไม่มีการ edit ถูกไหมครับมันจะใช่ใช่อันนี้มันยังร้องเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเอามาตัด
อ่าอ่ายังอันนี้ยังแก้ช่วยได้เออเออ อ่าอ่าเอามาแปะได้อ่า
ใช่แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าผมว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็น่าจะมีเป็นวันนะครับผม
อ่าคือผิดก็เริ่มใหม่เลยทั้งหมดเออเออเออมันยากอันนี้คือแบบว่าเขายังช่วยปรับได้
ใช่เพราะมันอัดเส้นยาวอัดเส้นยาวใช่ ใช่ใช่
นะฮะทีนี้มาพูดถึง MV ครับ MV น่ารักมากเออถ่ายทำที่ไหน
แถวแถวผมจำไม่ได้แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ แต่พี่ถ่ายโหดมากเลยนะถ่ายโหดมาก
ตีตีนอนบ้างหรือเปล่าเนี่ยพี่เห็นตีไม่ค่อยได้นอนรับงานเยอะมาก เออ
จำคือตัวทีเป็นคนไม่ค่อยจำที่สถานที่
เออ เต้เองต้องช่วยนะไม่ช่วยน้อง อ๋อ สถานที่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นเหมือนอยู่ตรงคาเฟ่มันเป็นคาเฟ่มันเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟ
เออเออเออ ครับ เออเออเออ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่า MV เพลงนี้ถ่ายโหดอยู่เหมือนกันนะครับ
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
5โมงเย็นนะฮะถ่ายตั้งแต่5 โมงเย็นเริ่มนัดกอง5 โมงเย็น
ครับ
เริ่มถ่าย6 โมงเสร็จอีกทีหนึ่ง7 โมงเช้าอีกวันหนึ่ง
โอ้โหข้ามเลยเหรอ
ข้ามวัน
อุ้ยทำไมนานจังเออ
มันเป็นซีน night ทั้งหมดเนี่ยครับพี่ครับผมก็เลยต้องถ่ายกลางคืนทั้งหมด
ครับ อืมแต่พี่เห็นมันมีแบบเป็นหลายซีนที่แบบมันมีแบบมีลูกเล่นในนั้นนะ
ใช่ครับ
หนึ่ง หนึ่งซีนเดี๋ยวเราขออนุญาตหนึ่งซีนที่ทำไมตีนั่งถือลูกชิ้นแล้วหมาถึงไม่สนใจ
ได้ฮะ ก็ตามเนื้อเพลงไงครับ
เออ
ขนาดขนาดหมายังบอกอยากแนม
เออ
ย่างกายกับเฮาทุกปีทุกที
จริงๆหมามันต้องแบบเห็นลูกชิ้นไม่ต้องงับนะแต่นี่แบบ
ใช่นี่ขนาดเอาลูกชิ้นให้หมากินหมายังไม่กินเลยครับ
มันไม่สนใจ โอ้ เออโอ้โหแบบคือเขาเข้าใจคิดมากเลย
แล้วเป็นซีนที่จะบอกว่า
เออ
ถ่ายนานสุดด้วยนะถ่ายกับน้องหมาเนี่ย
ไอ้ซีนนั่งเฉยๆแล้วก็แบบนั่งเงี้ยนะ
ใช่พี่คือเรื่องอะไรรู้ไหมตอนยังไม่ถ่ายยังไม่เข้าฉากเนี่ย
เออเออยังไง ครับ
น้องเขาแบบบอกง่ายมาก
อ่าอ่าเชื่องพูดอะไรก็หัน
แต่ใช่ครับให้อยู่ตรงไหนก็อยู่พอเข้าฉากเท่านั้นแหละกลับมานั่งปุ๊บ
เออยังไง เออ
ลุกเดินอีก
อ่ะ
นั่งปุ๊บลุก ไม่ได้ถ่ายกันสักทีกว่าเขาจะนิ่งให้เราอ่ะจริงๆโอ้ซีนนั้นเกือบเอาเรื่องอยู่เป็นชั่วโมงอยู่ครับ
เออเออประมาณนานไหมเวลานานไหม กว่าหมามันจะนิ่งอ่ะ
ใช่
โอ้แต่เราเห็นแบบแป๊บเดียวเองนะนั่งแป๊บเดียว
แต่ตัดออกมาแค่นั้น
เออนิดนิดเดียว
แต่เขาไม่ยอมนั่งให้เราไงบอกว่า
เออ
ไอเราก็แบบอยู่นิ่งๆนะลูกนะนิ่งๆนะ
ครับเออ
นะนะช่วยพี่หน่อยนะ
นิ่งๆก็10 วิก็ยังดีลูกนะ
ใช่
นะแต่เป็นฉากที่แบบกลายเป็นนานที่สุด
ใช่ครับถ่ายกับน้องหมาคือนานสุด
เออ ครับ
แล้วก็อีกซีนหนึ่งซีนปลาลูกชิ้น
อ่าอ่า อ่า
มันเป็นจังหวะที่นางเอกเขาเดินลงมาจากเสิร์ฟอยู่ข้างบน
เอาแล้วโดนใช่ไหมอ่าอ่า
มันทำให้ ใช่แล้วเรากำลังหยอกกับเพื่อนอยู่เพื่อนมันมาแกล้งเราเราก็นั่งกินลูกชิ้นไปอยู่แล้วก็เอาลูกชิ้นให้หมาด้วยอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่า เออเออ
แล้วเพื่อนมาแกล้งเราแล้วเราก็แบบ
ครับครับ
จะปากำลูกชิ้นจะปาเพื่อนแต่
เออเออเออ ครับ
นางเอกเดินมาปุ๊บปาใส่หน้านางเอกปั๊บ
อ่า อย่าบอกว่าต้องหลายเทคกว่าจะโดนหัวเขา
ผมก็พยายามปาไม่ปาให้ไม่โดนทีนี้มันก็ไม่ได้
จะจริงจริงๆจะต้องโดนหรือไม่โดน
ต้องโดนครับ
ต้องโดนใช่ไหม
เราก็เกรงใจน้องไงผมก็เลยพี่สำคัญก็เลยตีไม่ต้องมาเดี๋ยวพี่ปาเองมันก็เป็นแบบ
เออเออ เออ
เป็นเหมือนเรา
เออเออทำท่าเออ
ทำท่าปาแต่ว่าคนปาจะอยู่ข้างหลัง
เออเออ
พี่สำคัญก็ใส่เต็มเหนียวเลยแกบอกขอโทษนะน้องขอโทษนะเอาทีเดียวเอาทีเดียวนะขอโทษนะพี่สำคัญก็พวก
ขวดขวดเต็มเลย หน้าสะบัดไปเลยใช่ไหม เออเออซีนนี้ก็น่ารักดี
ครับผม
นะครับผมแล้วพี่ชอบอีกซีนหนึ่งก็คือซีนที่ใช้โค้ดวิทยุที่เป็นรหัสวอ
อ่าอ๋อใช่ใช่ผมว่าอันนั้นมันเก๋ดีนะ
เอ้ย คือตอนแรกพี่คิดว่าเอ้ยคิดเลขเองหรือเปล่าแล้วคำพูดอะไรเงี้ยไปดูจริงๆแบบเฮ้ยมันเป็นความหมายตรง
ใช่ครับ
เออ
อย่างวอ88อะไรเงี้ย
ครับอ่ะวอ88คืออะไรครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บเนี่ยเอออะไรเงี้ย
เออ อันนี้คือมีจริงๆใช่ไหมเออพี่ก็แบบเฮ้ยโอ้โห
ใช่ครับ ว 600เงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แฟนอะไรเงี้ยครับ
ครับคือเขาเก็บรายละเอียดดีมากนะเขามาแปะแล้วเขาให้ตรีแปลทีละอันทีละอันทีละอัน
ครับ ใช่ผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบเก๋ใน
เออ
MV เพลงเนี้ยผมว่ามันเออจีบสาวแบบใช้
ครับ อ่า
รหัสวอใช่
ใช้รหัสวอลอย่างเงี้ยนะ
มันน่ารักมาก
แล้วก็มีแบบพี่ๆน้องๆทีมปอเต็กตึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนั้นเป็นนั่นแหละที่อยู่ที่มันแกล้งเรานั่นแหละครับผม
อ่า ครับ ครับเออนะฮะก็เรียกว่าเป็น MV ที่น่ารักมากเลยพี่เข้าไปดูเนี่ยนะฮะประมาณ 2.14 วิวแล้วแป๊บแป๊บเดียวแบบวิวแบบพุ่งมาแล้วนะครับเพิ่งปล่อยไม่กี่วันเอง
โอ้ ใช่ครับเพิ่งปล่อยไปวันที่14
เออ ใช่เร็วๆนี้เองนะครับโอ้โหวันนี้นี่รู้สึกดีใจนะที่ได้คุยกับน้องชายนะวันนี้แบบงานเยอะมากเลยแล้วก็แบบโอ้มีเรื่องราวตอนนี้ยังรับละครอยู่ไหมครับ
ใช่ ก็กำลังมีอยู่ในช่วงของการคุยครับ
ครับ
ก็รับครับถ้าเกิดว่าผู้จัดให้เล่นก็เล่นครับผม
รับทุกอย่างพรีเซนเตอร์รับไหมครับ
<laughs> รับครับผม
รับครับผมคอนเสิร์ตรับไหมครับ
รับครับผม
นะครับเดี๋ยวท้ายที่สุดเดี๋ยวให้น้องตรีฝากผลงานเพลงนะครับแล้วก็งานพรีเซนเตอร์ก็รับละครก็รับนะครับคอนเสิร์ตก็รับเชิญเลยครับ
ครับผม ครับผมก็ก่อนอื่นขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณ FM95 ลูกทุ่งมหานครขอบคุณเฮียหมีนะครับผมขอบคุณแฟนๆนะครับ
ยินดีมากๆครับ
FM95 ลูกทุ่งมหานครทุกๆคนเลยนะครับยังไงก็ฝากผลงานเพลงของตรีทุกๆเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่นะครับผมก็ ก็ฝากไว้กับหัวใจของพี่ๆน้องๆแฟนๆ FM95 ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญล่าสุดกับซิงเกิลนี้นะครับผมก็อยากจะมีขอกันเข้ามาเยอะๆนะครับที่
ครับ
FM95 ลูกทุ่งมหานครนะครับ
อ้าวเพลงน่ารักมากนะครับแล้วก็ MV ก็มาแล้วแต่รอจบช่วงเฮียแล้วค่อยไปดู MV นะครับผม <laughs> นะครับนะฮะตอนนี้ขอบคุณมากเลยน้องตรีชัยณรงค์ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ